ค่ะ
อันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่หาที่สุดไม่ได้ต่อเด็กๆนักเรียน ที่เรียนโขนสิ่งหนึ่งที่ท่านมีพระราชเสาวนีสั่งการมาก็คือว่าท่านบอกว่าเด็กที่มาเรียนโขนละครเหล่านี้เขาเสียสละตัวเองนะมาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม
อืม
เขามีอาชีพอื่นๆที่จะต้องไปทำมีการศึกษาอื่นๆที่เขาไปแต่เขาเสียสละตัวเองให้มาดูแลเขาให้ดี นี่เป็นน้ำทิพย์ประโลมใจ
โอ้โฮ ทรงพระเมตตามาก
ใช่ครับผมท่านผู้ใหญ่ถึงต้องจัดเดิมเนี่ยเราไปกลับ
<clears throat>
เราเกรงใจก็คือแสดงเสร็จกลับศาลายาแสดงกลับจากศาลายาอาบน้ำแต่งเสื้อผ้านอนสามชั่วโมงกลับมาเล่นโขนใหม่ ผลปรากฏว่าทุกคนเหนื่อยท่านก็บอกไม่เป็นไรจัดโรงแรมให้พักใกล้ๆศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
โอ้โฮ
นึกถึงรถมันติดไหมอาจารย์ตอนที่เรามีรอบเยอะๆมันไกล
ไกลนะ ต้องกลับไปนอนนอกเมือง
ใช่นั่นก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่เป็นพระมหากรุณาการกินอาหารท่านเลี้ยงให้ดี เลี้ยงเลี้ยงแบบว่ามีอาหารแบบอุดมสมบูรณ์เลย
ค่ะ
คือถ้าใครที่ได้ถวายงานพระราชทานเลี้ยงต้องเป็นของอร่อยทุกอย่าง ผมจำได้เลยคุณป้าสิงห์บุรีท่านรักสมเด็จมากมีงานอะไรท่านมาผัดไทยให้ฟรีเวลาโขนมาเล่นเนี่ยคุณป้าและคุณป้าจากสิงห์บุรีจะมาผัดไทย เลี้ยงทุกวันรอบดึก คุณป้าผัดเวรกันมาเลยเพราะว่าเป็นงานของสมเด็จท่านคุณป้ารักผมจำชื่อคุณป้าไม่ได้
ค่ะ
มาผัดไทยเลี้ยงเลยเราจำได้แม่นเลยอีกประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
ทีนี้ท่านก็เห็นว่า นักแสดงโขนละครเนี่ยยุคนั้นน่ะปีประมาณปี สี่ สี่ ห้าสาม ห้าสี่อาจารย์นึกออกไหมมันก็จะมีออดิชั่นเดอะนู่นเดอะนี่ต่างๆไม่มีสา
อืม ค่ะ อา การแสดงทางทีวีเยอะ
ที่ ไม่มีการออดิชั่นคัดเลือกเด็กโขน <laughs> ด้านศิลปวัฒนธรรมไม่มีสมเด็จก็มีพระราชเสาวนีว่าให้มีเพื่อจะให้เด็ก เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วให้เด็กมีความตั้งใจเข้ามาแล้วก็เป็นการนำเด็กมาสืบทอดต่อการแสดงจากรุ่นครูบาอาจารย์ด้วย
ค่ะ ค่ะๆ
ก็เลยมีการคัดเลือกหรือการออดิชั่นนักแสดงรุ่นใหม่เกิดขึ้นในปี
ๆ อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
Audition Gen ใหม่เพื่อแสดงโข่
เจนใหม
น
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ